ในตอนนี้เราจะมาศึกษาถึงเรื่องของการควบคุมอุปกรณ์ Input Output ผ่านตัวบอร์ด Raspberry Pi นะครับ ก่อนอื่น ตัวนี้เป็นบอร์ดที่ผมต่อจากกล้องแล้วก็ทำให้พวกเราได้เห็นว่าภาพที่เป็นเรียลไทม์ขณะนี้เป็นอย่างไรนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับก็จะมีอยู่ สอง ตัว สอง ส่วนก็คือสายไฟกับตัวหลอด แอล อี ดี ซึ่งเราจะทำการเชื่อมต่อหลอด แอล อี ดี นะครับเข้ากับสายไฟแล้วก็เข้ากับพอร์ตหมายเลข สิบเจ็ด ก่อนอื่นนะครับเราทำการต่อนะครับ ขายาวนะครับของหลอด แอล อี ดี เราต่อเข้ากับสายไฟสีแดงนะครับ สายสั้นเป็นกราวนะครับเสียบเข้าไป จากนั้นนะครับที่ฝั่งนี้นะครับกราวนี้ก็คือจะเป็นขาที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถูกไหมครับ ขานี้นะครับ ขานี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่คือกราว ส่วน GPIO เบอร์ สิบเจ็ด ก็คือเบอร์นี้นะครับ ก็คือ pin ที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็ลองนับดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ลำดับที่ หก ของแถวนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ลงไปตรงนี้ โอเคนะครับ มองเห็นไหมหลังจากนั้นนะครับเราก็เปิด Terminal เข้ามา Control Alternate T อันนี้ใน Ubuntu นะครับ จากนั้นล็อกอินเข้าไปที่เครื่อง Raspberry Pi ใช้คำสั่ง S S H นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อ user คือ pi at หนึ่งเก้าสอง ดอท หนึ่งหกแปด ดอท หนึ่ง ดอท หนึ่งร้อยเอ็ด นะครับ คือเครื่อง Raspberry Pi ตอนนี้คือเครื่องหมายเลขลงท้ายด้วย หนึ่งศูนย์หนึ่ง จากนั้นใส่ password Raspberry ผมผมพิมพ์ผิดแน่ R A S P B E R R Y นะครับ เข้ามาแล้ว เมื่อเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการ execute ผ่าน command line นะครับ ซึ่งก็ออกคำสั่งดังนี้ Sudo gpio ลบ g mode สิบเจ็ด นะครับ ก็คือ GPIO หมายเลข สิบเจ็ด ให้เป็น output นะครับ output จากนั้นออกคำสั่ง sudo gpio ลบ g นะครับ เขียนที่ GPIO สิบเจ็ด นี้เป็น หนึ่ง นะครับ สังเกตว่าตอนนี้หลอดไฟจะติดแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเราเซตให้มันเป็น ศูนย์ นะครับ มันก็จะเป็น ดับลงไป นะครับ ทีนี้เราลองเขียนเป็น เขียนเป็นวนรอบบนลูปนะครับ ดังนี้ เราจะทำการลูปนะครับ for i ในช่วง หนึ่งถึงสิบสอง แล้วก็ให้ทำการออกคำสั่งเห็นไหมครับ ออกคำสั่งเป็น หนึ่ง แล้วก็หลับ sleep ไป ศูนย์จุดสอง นะครับ วินาที แล้วก็ มันมีต่อ นะครับ แล้วก็ ออกคำสั่งให้ G P I O สิบเจ็ด เป็น ศูนย์ แล้วก็ sleep ศูนย์จุดสอง แล้วก็สิ้นสุดการทำงานกด enter นะครับ แล้วก็จะดูผลตอนนี้นะครับ หลอด แอล อี ดี ก็กระพริบแบบนี้ นี่ก็เป็นตัวอย่างของการใช้งาน G P I O ผ่าน Linux Shell นะครับ